الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين به بحسن الختام وينذر الكافرين به بالخيبة والظلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال أيضا جل شأنه والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาให้เรามีตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลา และพระองค์ก็ได้ ย้ำให้เราได้ยึดมั่นคำสอนของพระองค์ ในการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคง แล้วก็มีความหวังที่จะได้รับความสุขจากการปฏิบัติต่างๆของเราทั้งดุนยา และอาคิเราะห์ แนวทางอันนี้ ก็มีท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้นำมาโดยพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮ์ที่ได้แต่งตั้ง อายะแรกที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออิกเราะ บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก คอลักัลอินซานะมินอะลัก อิกเราะวะร็อบบุกัลอักรอมอัลลซีอัลลัมบิลกอลัมอัลลัมัลอินซานะมาลัมยะลัม ซึ่งแปลว่าจงอ่านโดยพระนามของพระองค์อัลลอฮ์และในที่สุดพระองค์คือใคร เป็นผู้ที่บังเกิดทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์เป็นผู้ทรงสอนมนุษย์ ในสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ ก็หมายถึงหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตมั่นคง หลักเกณฑ์แล้วก็ อาการระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เราจะต้องใช้ทั้งประจำวันทั้งในแวดวงต่างๆที่เราอยู่ในโลกของพระองค์ใบนี้เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้นำ หลักคำสอนของพระองค์ ได้มาสู่แก่โลกมนุษย์นั้นจะเหมือนกันหมดตั้งแต่ รอซูลคนแรกมาจนกระทั่งถึงสุดท้าย ที่เรียกกันว่าท่านนบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นคอตะมันนบียีนนักวิชาการได้บอกเอาไว้ว่า อัรซาลลอฮุมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลฮานีฟียะติซัมฮะ พระองค์อัลลอฮ์ได้แต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดมากับ คำสอนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นวะชะรีอะติลญามิอะห์อัลลตีตะกัฟฟะละลินนาซิบิลฮายาติลกะรีมะติลอัลมะฮดียะติวะลตีตัศลุบิฮิมอิลาอาลาดะรญาติรรุกีวัลกะมาล และพระองค์ก็ได้มอบชะรีอะห์ มาให้ ชะรีอะห์คือบัญญัติของพระศาสนาซึ่งเป็นหลักประกันว่าเมื่อมนุษย์ได้ปฏิบัติแล้วจะนำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างแท้จริงแล้วก็ความปรารถนาอันสูงส่งของมนุษย์ที่อยากจะได้คือความสุข ก็แน่นอนก็สามารถที่จะทำได้ วะฟีมาดา 23 อามัน ตักรีบัน قضاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعوة الناس إليه تم له ما أراد من تبليغ الدين وجمع الناس عليه และ ทั้งหมด23ปีโดยประมาณ ที่ท่านนบีมุฮัมมัด นำเอาคำสอนของพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้ามาสั่งมาสอน ก็ได้รับความสำเร็จจนกระทั่งว่าการดะวะห์การตับลีกนั้น นำไปสู่การรู้จักพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสมบูรณ์ ลัมตะกุนริซาละตุลอิสลามิริซาละตันมาวฎิยะตันมุฮัดดะดะ มินมะกานิน ลากิน هذه الرسالة رسالة عامة للناس جميعا إلى أن ترث الأرض ومن عليها และข้อพิเศษสำหรับชะรีอะห์อิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัด นำมานั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะชาติใดชาติหนึ่งหรือคนที่อยู่ในเขตใดเขตหนึ่งแต่จะเป็นริซาละอามเป็นคำสอน โดยทั่วไปที่ทุกคนจะต้องรับแล้วก็จะต้อง นำไปปฏิบัติให้ได้เพื่อเป้าหมายอย่างที่กล่าวมาแล้วคือความสุขและความมั่นคง และในที่สุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีได้มาสอน เรื่องหลักการอิสลาม เราจะทราบดีว่าหนึ่งชะฮาดะห์คือการปฏิญาณตนอันหมายถึงว่าการเลือกข้างที่ถูกต้อง เพราะในยุคของท่านนบีนั้น มีเจวิตถึง360เจวิตอยู่รอบบัยตุลลอฮ์แล้วก็ยังมีเจวิตอื่นๆอีกเยอะแยะที่คนเข้าไปกราบไหว้บูชากันเพราะฉะนั้น พระองค์จึงได้บัญญัติลงมากุลฮุวัลลอฮุอะฮัด เถิดมูฮัมหมัดว่าพระเจ้าคืออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด พระองค์เป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่ได้ให้กำเนิดใครและไม่มีใครให้กำเนิดพระองค์พระองค์ดำรงอยู่โดยพระองค์เองไม่ต้องพึ่งใครทั้งสิ้น นั่นแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ที่เราจะไว้วางใจและสามารถปฏิบัติได้ นั่นคือ การที่เป็นคำสอนซึ่งเป็นคำสอนที่ มีคุณค่าสำหรับมนุษย์และก็สำหรับสังคมโดยทั่วไป เพราะว่า ริซาละห์ของอิสลามหรือว่าจุดมุ่งหมายในการนำคำสอนนี้มาใช้ พระองค์อัลลอฮ์มีพระประสงค์ที่จะให้คนทั้งหมด ได้มา ปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ทรง ประกาศมาเพราะฉะนั้น ตัวของท่านรอซูลเอง ก็เป็นเรียกว่าบุคคล ไม่ใช่สาธารณะเขาเรียกบุคคลพิเศษ ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ประทานมาให้นำคำสอนที่เป็นคำสอนระดับสากล วะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน เราส่งท่านนบีมุฮัมมัดมาเป็นพระกรุณาเป็นพระเมตตา แก่โลกทั้งผอง เพราะฉะนั้น อิสลามโดยนัยยะ ที่ว่า พระองค์อัลลอฮ์แต่งตั้งรอซูลมาเนี่ย มาในระดับไหน ไม่ใช่เมาเดะมะฮดูดมิสรมินมิสรเมืองใดเมืองหนึ่งหรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไม่ใช่ แต่ว่าเป็นรอห์มะตัลลิลอาลามีน พระเจ้าของเรานะอัลฮัมดุลิลลาห์ร็อบบิลอาลามีน พระองค์ทรงเป็นพระผู้อภิบาลสูงสุดแห่งสากลโลกแล้วท่านศาสดามุฮัมมัดก็ได้ นำริซาละห์มานำเอาคำสอนมาเพื่อ ให้โลกทั้งผองได้รับรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติ เป้าหมายแน่นอนเป็นเรื่องของความมั่นคง ในสังคมโดยทั่วไป นี่คือเป้าหมายเพราะฉะนั้นมุสลิมควรจะต้องอยู่ในระดับที่เรียกกันว่ามีคำสอนเป็นสากลตัวเองก็จะต้องอยู่ในระดับนั้น อย่านึกว่า อันนั้นได้อันนี้ไม่ได้แล้วก็พูด แบบไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นเป็นระดับไหน อันนี้สำคัญมากว่าเราจะต้อง พิจารณาในเรื่องต่างๆให้ดี นักวิชาการได้บอกว่าอินนะกุล มาฟีฮามินตะอาลีมอัลอิสลาม อินนามะยุกซดุบิฮิฮิฟซุดดีนวะฮิฟซุนนัฟสวะฮิฟซุลอักลวะฮิฟซุนนัสลวะฮิฟซุลมาล สิ่งที่ อิสลามมุ่งที่จะพิทักษ์รักษาอยู่5ประการในกันหนึ่ง เพื่อพิทักษ์รักษาความเชื่อเอาไว้ในเรียกว่าอัดดีน ศาสนา เพราะฉะนั้นละกุมดีนุกุมวะลียดีน สำหรับ คนอื่นก็มีศาสนาก็ว่าของเขาไปแต่สำหรับเราก็อีกศาสนาหนึ่งที่เป็นคำสอนมีสัจจะ และมีที่มาที่ไป นะไม่มีใครลบไม่มีใครแต่งไม่มีใครเขียนใหม่ไม่มีใครปรับปรุงแม้แต่นิดเดียว จึงเป็นศาสนาที่ อ้างได้ว่าเป็นอมตะ พระคัมภีร์อัลกุรอานอินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซุนเราได้ประทานกุรอานมาและเราจะเป็นผู้รักษาไปจนกระทั่งวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นกุรอานจึงเป็นมรดกโลก เมื่อกุรอานเป็นมรดกโลกก็เท่ากับว่าอิสลามก็เป็นมรดกโลก ตัวเราก็จะต้องทำให้อยู่ในอันมุสตาวาในระดับที่พระองค์อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ด้วยนะอินนามายุกซดุบีฮิฟซุดดีน เพื่อคุ้มกันเรื่องศาสนาวะฮิฟซุนนัฟส์ คุ้มกันเรื่องชีวิตทรัพย์สินอัลมาลอัลอักล และก็อันนัส ในเรื่องของศาสนาก็แสดงว่าศาสนาที่ถูกต้องนั้นพระองค์ทรงกำหนด วิธีการในการ ป้องกันและก็รักษาเอาไว้อย่างน้อยเราจะได้เห็นว่า เรื่องอัลกุรอานซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดไม่มีใครมาแตะต้องได้เนี่ยอยู่ในมันสมองอยู่ในความทรงจำของทุกคนโดยมีมาตรการให้ทุกคนได้ปฏิบัติศาสนากิจแล้วการปฏิบัติศาสนากิจนั้นจะต้องนำเอาบทบัญญัติในอัลกุรอานตั้งแต่ฟาติฮะห์แล้วก็ซูเราะห์แล้วก็อายะห์อื่นๆนำมาอ่านนั่นก็เป็นวิธีการที่จะให้ กฎหมายของพระองค์นั้นไม่สูญหายเพราะอยู่กับคนตลอดไป ถ้าอยู่ใน มือถืออยู่ในความจำตรงนั้นตรงนี้ไม่แน่ถ้ากระแสไฟหมดก็หมดหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์เกิดมีไวรัสขึ้นมากินเอ้าหายไปอีกแล้ว แต่ถ้าอยู่ในมันสมองอยู่ในความจำของมนุษย์แน่นอนก็จะอยู่กับมนุษย์ตลอดไปและอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นถึงความ สัจจะถึงความเป็นอมตะของคำสอนของอิสลามให้เราได้จดจำเรามีลูกเรามีครอบครัวกี่ยุคกี่สมัยมาแล้วนะถ้าบอกว่า 1,400 กว่าปีฟาติฮะห์ที่ท่านนบีอ่านเสียงยังไงอ่านออกคำอย่างไร ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเสียงมีคำถ้อยคำนั้นไม่ได้ห่างไปไหนเลยหรือก็กิซอรุซัวร บทสั้นๆก็ยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ยังมีบทบัญญัติให้เราได้อ่านตลอดไปนี่คือสัจธรรมที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงทำให้เห็นนะครับ เสร็จแล้ว เป้าหมายแหละครับ ในเรื่องของอิสลามอัลกอยะตุลลตีตัรมีอิลัยฮาริซาละตุลอิสลามตัซกียะตุลอันฟุสวะตัฏฮีรุฮาอันตรีกิลมะริฟะติบิลลาฮิวะอิบาดะติ เป้าหมายที่อิสลาม เน้นหนักหนาก็คือต้องการให้ ทุกคนนั้นมีจิตใจสะอาด ตัซกียะตุนนัฟส์ เป็นเป้าหมายคนทุกคนเนี่ยมาอยู่ก็ตรงไหนก็แล้วแต่มันก็จะมีส่วนที่จะทำให้ตนเองนั้นโน้มน้าวติดไปกับเรื่องนั้น มันเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอถูกใจแล้วเราก็สนใจเหมือนคนอยู่ในป่าก็จะมี ไอ้ธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกว่าเต็มธรรมชาติไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นผีสาง เทวดาอะไรก็แล้วแต่มีเยอะแยะ สิ่งที่เราเห็นได้อยากจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่ง จากพี่น้องมุสลิมของเราได้ขึ้นไปทางเหนือที่เชียงราย ทำให้เผ่าอาคาซึ่งเป็นเผ่าที่นับถือผีสางตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ ได้ส่งลูก ยอมปล่อยลูกเข้ามาเรียนอัลอิสลาม และโรงเรียนอิสลามซึ่งชื่อว่าโรงเรียนศรีวิไลวิทยา อยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จัน เขา จะสอนให้เด็กๆตั้งแต่ ประถมเรื่อยมา จนกระทั่งมัธยมแล้วเขาจะส่งไปภาคใต้เพื่อเรียนศาสนาให้ครบแล้วเรียนกศน.จนกระทั่งสามารถเข้าไปต่อในมหาวิทยาลัยณปัจจุบันนี้ มีเด็กจากเผ่า อาคา ได้รับปริญญาแล้วกลับมาสอนอิสลามให้กับ คนเผ่าเดียวกับเขานี่หลายคนแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีๆท่ามกลางผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ท่ามกลางผู้ที่ยังนับถือศาสนาประเด็นที่ยกมาก็คือเพื่อให้รู้ว่า เด็กลูกๆเขาที่เขา ส่งมาให้เรียนอิสลามแต่พ่อแม่เท่าที่เห็นกับตา เขายังบอกว่าเขานับถือผี ยังนับถือผีอยู่แต่ลูกมาให้เรียนเพราะอะไรหรือเพราะ เขาเห็นว่าการที่โรงเรียนนี้ตั้งเป็นมูลนิธิเรียกว่ามูลนิธิรอห์มะตัลลิลอาลามีน ซึ่งเราแปลว่าเป็นพระเมตตาของอัลลอฮ์แก่โลกทั้งผองนี้เขาแปลว่ามูลนิธิรักมนุษยชาติ รักมนุษยชาติไม่เกลียด ว่ารัก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปสอบไปสวนไปดูไปตอแยอยู่ตลอดเวลาเขาบอกมาเฝ้าได้เลย24 ชั่วโมงเราสอนอะไรบ้าง มาเฝ้าเลย ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งใครเชิญมาเฝ้ามาดูว่าเขาสอนอะไร อย่ามากล่าวหาลอยๆว่าจะสอนให้เป็นผู้ก่อการร้ายสอนให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐบาลหรือสอนให้ เละเทะไม่ใช่ ไม่มีเลยสอนให้รักมนุษยชาติ แล้วก็เป็นจริงดังนั้น เดี๋ยวนี้มีนักเรียนประมาณ200กว่าคนแล้ว นับถือผี พ่อแม่นะครับแต่ตัวเองที่เป็นเด็กนั้นเข้ามารับอิสลามแล้วก็สอน พ่อแม่ยอม เพราะอะไรเพราะว่าจากการพูดจาแต่พ่อแม่ยังไม่เข้าเอาเด็กก่อน เพราะว่ามีปัญหาที่ว่าไม่มีหลักฐานในไม่มีเอกสาร ที่จะระบุว่าเป็นบุคคล ชาติไหนหรือบุคคลที่เป็นไทยหรือไม่ไม่มีเมื่อไม่มีแล้ว การจะติดต่ออะไรลำบากแม้แต่กระทั่งการเรียนเด็กจะส่งไปเรียนก็ไม่มีโอกาสแต่มูลนิธิรักมนุษยชาติ ที่มีอุสตาดอะห์มัดชื่ออะห์มัดเป็นผู้ดูแลอยู่ รับ เอามาให้กินให้อยู่มีที่กินที่อยู่มีเสื้อผ้าให้มีอาหารให้รับประทาน แล้วก็บอกว่านี่ ทำตามพระคัมภีร์ที่บอกว่าให้รักมนุษยชาติในภาษาอาหรับเขาบอกเราะห์มะตัลลิลอาลามีน ก็เป็นที่ที่ได้รับบารักัตจากพระองค์อัลลอฮ์ให้มีความก้าวหน้าจนกระทั่งเด็ก จบซึ่งเป็นเด็กจากเผ่าที่นับถือผี ก็มา เรียนมาสอน มาเรียนแล้วจบแล้วไปได้ปริญญาจากปากใต้แล้วก็กลับมาสอนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา น่าจะให้ความสนับสนุนแล้วก็สนใจที่จะได้ทำให้เห็นว่า ในการปฏิบัติตามเป้าหมายนี้เป็นสิ่งที่ชอบและเราก็จะสนับสนุน والغاية التي ترمي إليها رسالة الإسلام تزكية الأنفس وتطهيرها عن طريق المعرفة بالله وعبادته ในหนทางที่ให้รู้จักอัลลอฮ์และการปฏิบัติศาสนกิจเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่จะทำให้ ทุกคนได้เดินสู่เป้าหมายที่ ได้ทำเอาไว้ وتدعيم الروابط الإنسانية وإقامتها على أساس من الحب والرحمة والمساواة والإخاء والعدل และแน่นอนได้สถาปนา ความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ระหว่างมนุษย์ด้วยกันโดยมีพื้นฐานจากความรัก อัลฮุบวัลเราะห์มะความเมตตาธรรมวัลมุซาวะ ความเท่าเทียมกันวัลอิคอความเป็นพี่น้องกันวัลอาดลแล้วก็ความเสมอภาค นี่คือหลักการของศาสนาที่ อิสลามได้ให้ไว้นักวิชาการก็เน้นและเราทั้งที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ทำอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนและอันนี้แหละครับเป้าหมายก็คือทำให้ ได้เดินดำเนินไปสู่เป้าหมายก็คือวะบิซาลิกะ ยะซาดุลอินซานิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์นี่แหละจะทำให้คนเรานั้นพบกับความสุขอย่างแท้จริงทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ นี่คือหลักการและนี่คือที่สิ่งที่นักวิชาการนำมา ให้เราได้เห็นภาพชัดเกี่ยวกับคำสอนของอิสลามเป้าหมายตลอดจนกระทั่ง อุดมการณ์ สิ่งที่ เกิดขึ้นในวันนี้ กับมนุษย์ กับพี่น้องมุสลิมกับ สิ่งต่างๆที่เราได้เห็นแล้วมันสวนทางกัน เมื่อวานนี้ ในลิเบีย มีการเซ็น ลงนาม ในข้อตกลง จากยูโน สหประชาชาติว่า จะเลิกรบกัน จะมาตั้งรัฐบาล จะมาเป็นพี่น้องกันตั้งรัฐบาลเพื่อ บริหารประเทศชาติ เป็นข่าวที่น่าดีใจ แล้วก็เป็นข่าวที่ยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมเพียงแต่ว่าลงนามเท่านั้น แต่รูปการภายนอก หนึ่ง ลิเบียเป็นประเทศที่ คน เป็นมุสลิม นับถืออิสลาม แต่เวลาเกิดเรื่องนี้ไม่ได้เอาหลักการอิสลามมา ไม่ได้เอาหลักการอิสลามมาปรับมาใช้ให้เกิดความแต่ไปอยู่ภายใต้คนที่ไม่ใช่มุสลิมที่มาชี้ว่าควรทำอย่างนั้นทำนี้แล้วก็ลงมือทั้งสองฝ่าย ก็เซ็นข้อตกลงกันเนี่ย ก็เป็นพี่น้องมุสลิมมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์แต่ไม่ใช่ทั้งอัลลอฮ์ไม่ใช่ทั้งรอซูล ไปใช้ใครครับ ชายสหประชาชาติข้อตกลงนั้น ถ้าคิดมากไปหน่อยก็น่าละอาย แต่ใครไม่คิดมากก็ถือว่าไม่เป็นไร หรืออย่างก็ไม่สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ในตะวันออกกลาง ได้ตั้งกองทัพร่วม ระหว่างประเทศมุสลิม โดยซาอุเป็นแกนนำ สำนักงาน อยู่ที่ริยาด สิ่งนี้ก็จะบอกเช่นเดียวกันว่า เขาทำมาเพื่ออะไร รวม กองกำลังทหารทั้งหมดในประเทศมุสลิมในตะวันออกกลางเพื่อต่อสู้กับ IS หรือพวกก่อการร้าย ในรูปต่างๆซึ่งดูแล้วโอ้ดีมากร่วมมือกัน ที่จะทำลายในสิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นเรื่องที่ชอบโดยหลักการ แต่นั่น เมื่อดูแล้ว หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นลูกเล่นของใครหรือเปล่า ที่ ให้ผู้ที่อยู่ใน บีมักกะอยู่ในมะดีนะห์อยู่ในการปกครองเนี่ย นำเอาเป็นตัวแกนนำในการนำกำลังไปต่อสู้กับไอ้พวกก่อการร้าย ซึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ทำผลกรรมอย่าง สะเทือนโลกที่ปารีส การทำให้คนตายทำให้คนไม่รู้อิโนอิเหน่เยอะแยะทีเดียวตาย สิ่งที่ มุสลิม ได้วิเคราะห์ออกมาบอกว่าไอ้การรวมอย่างนี้มันน่ารวมกันมานานแล้ว และผู้ก่อการร้าย ที่ร้ายแรงที่สุดแล้วเห็นอย่างสัมผัส ตั้งแต่1948มาแล้วคือปัญหาปาเลสไตน์ โผล่ขึ้นมาท่ามกลาง รอบ360องศาในวงกลมนั้น มีไข่แดงขึ้นมา ก็คือยะฮูดีกลมตรงนั้นรอบตรงนั้นมุสลิมทั้งหมดปล่อยให้พี่น้องต้องตกระกำลำบาก ถูกขับไล่ออกไปเป็นผู้ลี้ภัยชีวิตไม่มีอะไรนอกจากสหประชาชาติจะให้ข้าวให้น้ำกินไปแต่ละวัน การศึกษา ความเป็นอยู่ ที่เป็น ผู้ลี้ภัย ไม่ต่างอะไรกับเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรสัก หน่อยหนึ่งที่บ้านเรา จะเลี้ยงงัวนมงัวเนื้อจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมันก็เหมือนกันนะถึงเวลาก็ให้กินถึงเวลาให้กินไม่มีความหมายแล้วก็ไม่มีอนาคต นั่นเกิดจากอะไรเกิดจากความเลวร้ายของคนกลุ่มหนึ่งมาตั้ง ถิ่นฐานก็ขับไล่แล้วก็ ไล่ฆ่าไล่ทิ้งบอมทิ้งอะไรหมด อย่างที่เห็นกัน นี่ประเด็นว่าทำไม เวลาผู้ก่อการร้ายตัวจริงที่มีอยู่แล้วก็เห็นปัญหาอย่างชัดเจนทำลายอย่างนี้ ทำไมถึงไม่ตั้งมีคนถาม เราก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันเพิ่งนึกได้หรือยังไง ไอตอนตั้งตอนนี้ไม่เป็นไรที่ต้องการที่จะต่อต้านเรื่องการก่อการร้าย แต่ก่อการร้ายที่แท้จริงมันมีมาแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยทำไมไม่รวมหัวไม่รวมตัวกัน น่าคิดไหมในสำหรับคนที่เป็นมุสลิมน่าคิด แต่สรุปแล้วก็คือว่าในสมัยรอซูลุลลอฮ์ที่ทำงานได้สำเร็จ เพราะท่าน ได้สอนและท่านก็ได้ทำ ว่า เรื่องหลักการของอิสลามนั้นจะต้องมาก่อน จะต้องมาก่อนก่อนการเมืองก่อนการเรื่องเศรษฐกิจก่อนเรื่องอะไรทั้งสิ้น นำเอาหลักการอิสลามมาใช้ก่อนผิดคือผิดถูกคือถูก และทุกคนจะต้องไปยืนต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงถามว่าท่านมีอายุเท่าไหร่ท่านได้เงินมาจากไหนแล้วก็ใช้ไปยังไง อายุของท่านกี่สิบปีแล้วตลอดเวลาท่านทำอะไรบ้างเงินทองที่ใช้ไปนั้นน่ะทำไปในทางไหนบ้าง อายุ ที่มีมาไปทำอะไรบ้างความรู้ที่มีมาไปทำอะไรบ้าง จะมี ซึ่งในคำสอนของคนอื่นไม่ทราบว่าจะมีหรือไม่มีแต่พระองค์ได้ให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตั้งนำมาบอกเอาไว้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องถาม แล้วคำตอบจะมีอย่างไรถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นผู้ยืนหยัดในหลักการ คนที่อ่านอัลกุรอานแล้วเข้าใจคือคนในตะวันออกกลางแต่ว่า ตัวอักษรก็คือตัวอักษรจะเป็นคัมภีร์หรือไม่ก็ตามถ้าหากไม่ได้นำมาใช้และไม่ได้นำมาปฏิบัติก็คงจะไร้เหตุไร้ผลของมันไม่มีผลตามมาอย่างแน่นอนหรืออาจจะมีผลที่ไม่ดีตามมาอย่างที่เราได้เห็นทุกวันนี้ก็คือพี่น้องมุสลิมต่อพี่น้องมุสลิมประหัตประหารเข่นฆ่ากันโดยใช้อาวุธจากผู้ที่เป็นศัตรูซื้อเข้ามาบ้างเขาให้บ้างเขาแถมบ้าง ไม่ว่าจะเป็นจรวดรถ หุ้มเกราะรถถังเยอะแยะทีเดียว ทั้งหมดที่พูดมาทางนี้ก็เพื่อให้ท่านได้สุญูดได้ขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราอยู่อย่างสบาย ไม่ติดลมในเรื่องสงครามไม่ติดลมในเรื่องอะไรเพียงแต่ติดลมในเรื่องการเมืองก็ไม่เป็นไรวันใดวันหนึ่งที่ ผู้ที่บริหาร แผ่นดินนี้จะนึกถึงความจริงที่ว่า ประโยคที่เขียนไป ที่เป็นกฎหมายสูงสุดที่ปกครองประเทศมา หลาย สิบปีแล้วเกือบจะ 70-80 ปีแล้วเนี่ย ก็ยังฉีกกันได้ เขียนแล้วฉีกเขียนแล้วฉีกนะครับเพราะอะไรเพราะ อ้างว่ามันไม่เข้ากับนั่นมันไม่ทันสมัยมันไม่มีประชาธิปไตยก็แล้วแต่จะอ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากการฉายภาพที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับว่าปัญหาทุกปัญหาที่มันมีในสังคมนี้มันไม่ได้เกิดจากวัตถุมันไม่ได้เกิดจากใจคน เกิดจากใจคนเพราะฉะนั้นจะต้องปรับปรุงตรงนี้ให้ได้ซะก่อนตราบใดที่ไม่ปรับปรุงมนุษย์ไม่ปรับปรุงคน ที่จะมาใช้ ต่อให้มีอะไรดียังไง อย่างที่เราเห็นแล้วกุรอานดีที่สุดให้ละหมาดก็ไม่ละหมาดให้ถือโบสถ์ก็ไม่ ให้จ่ายซะกาตไม่ทำ อย่าไปทำของที่ฮารามอย่าไปกินอย่าไป ทำทั้งนั้นไอ้สิ่งที่ห้ามทำทั้งนั้น ไอ้สิ่งที่ให้ใช้ให้ทำละหลวมหรือว่าไม่ใส่ใจนี่แหละที่มันเกิดเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะเขียนยังไงก็แล้วแต่ มันมีโอกาสที่จะฉีกได้ เมื่อฉีกได้ มันก็อยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่ตัวบทแล้วนั่นเป็นเรื่องอ้าง แต่อยู่ที่บุคคลเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่ปรับปรุงบุคคล สมานฉันท์ไม่มีไอ้ถ้าที่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยจะอะไรก็แล้วแต่ จะเขียนยังไงมาจะดักหน้าดักหลังข้างล่างข้างบนแปดทิศก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความสงบขึ้นได้นี่คือสัจจะ เราไม่ได้อ้างอย่างไรแต่เรามีตัวอย่างจากศาสดาทุกศาสดาที่มีมาที่ได้สอนมา ก็ได้เอาคำสอนของพระศาสนาให้มีศีลธรรมนะให้มีความเป็นธรรมนะให้มีจริยธรรมนะนี่แหละ ซึ่งธรรมะทั้งหลายเนี่ยไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยไหนเลยอยู่ในคำสอนของพระศาสนาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงขอบคุณอัลลอฮ์และเราขอบคุณที่พระองค์ยังได้ให้สิ่งเหล่านี้ก็คือทั้งกุรอานทั้งอิสลามทั้งหะดีษของท่านรอซูลยังเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ของใหม่อยู่กับเราสามารถใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ขอขอบคุณอัลลอฮ์ที่เรายัง มีชีวิตยังมีความทรงจำยังมีความระลึกถึงในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วก็ขอฝากให้เราทุกคนนั้นได้ระลึกนึกถึงว่าเราจะต้องกลับ ไปหาพระองค์อัลลอฮ์ไม่ว่าจะลงคูโบรแล้วจะมีคำถามหรือไม่ ท่านก็คงจะรู้แล้ววัลยามิลอาคิร ที่เราอีหม่านอยู่6ประการอามันตุบิลลาห์วะมะลาอิกะตีวะกุตุบีวะรุซุลิวัลยามิลอาคิร นี่คือจุดสำคัญ ที่เราจะผ่านไปได้ยังไงวัน อาคิเราะห์ ว่าเราจะต้องไปถูกถาม ทั้งหมดในชีวิตมาทั้งหมดมันเหมือนคลิป ที่เราเปิดมาทั้งหลอด50 ปี 60 ปีที่เรามีชีวิตนั่นน่ะทำอะไรบ้างนึกอะไรบ้างมันจะออกมาเป็นภาพให้เราเห็นหมดฟะมันอูติกิตาบะฮูบิยามีนีฟะซาฟะยุซฮาซะบุฮิซาบะยะซีรอ ใครรับ บัญชีด้วยมือขวาทุกอย่างง่ายได้หมด แต่ถ้าใครรับในมือซ้ายแหละครับมันอูติกิตาบะฮูบิชิมาลีฟะซาฟะยะดะอูซูวูรอมจะโวยวาย โวยวายก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น คำสอนในอิสลามให้เราได้คิด เมื่อคิดและให้เราป้องกันตัว เมื่อรักษาป้องกันตัวนี้อย่านึกว่ามันจะแน่นแล้วละหลวมมันเกิดขึ้นได้เพราะอารมณ์เพราะมีการแทรกแซงเพราะมีผลกระทบจากหลายๆอย่าง เดี๋ยวเงินมากระทบคนดีๆมีสัจจะ ล้านหนึ่งเอาไหมแลกกับอันนี้ เอาไหมเอา2 ล้านเอาไหม5 ล้านเอาไหมประเดี๋ยวไม่กี่ล้านไปแล้วเป๋ไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นเพราะฉะนั้นขอให้มันยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ให้ได้แล้วขอดุอาว่าให้เรามั่นคงจากวันนี้ไปกระทั่งวันที่เราหมดชีวิตลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนท่านอย่าจากโลกนี้ไปนอกจากท่านได้ยึดมั่นในอิสลามอย่างเข้มแข็งขอฝากกับท่านพี่น้องไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม